อะไรทำให้ตัดสินใจเลือกคันนี้ครับคุณอดิศักดิ์ถามนิดนึง
ก็ขนาดเล็ก
ครับ
กระทัดรัดเหมาะครอบครัว
ครับ
เหมาะสำหรับลุยนาหลุม
อืม อ๋อ
และทำเกษตรในพื้นที่ครอบครัว
ได้เลยครับ
แล้วก็ราคาประหยัด
ราคาประหยัดครับ
ผลิตโดยคนไทยด้วยครับ
โอ้
แน่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับก็วันนี้นะครับผมกับทีมงานนะครับก็ มีความยินดีนะครับมีโอกาสได้เดินทางมาหาคุณลูกค้านะครับคุณอดิศักดิ์อุดมทรัพย์
อดิศักดิ์อุดมทรัพย์ ถูกต้องครับ
ครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันที่จังหวัดอะไรเอ่ย
ที่บ้านหัวฝาย
ครับ
ตำบลโพแดงอำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่น
อำเภอชนบท จังหวัดขอนแก่นขออนุญาตใช้เวลาพูดคุยกันเล็กน้อยนะครับคุณอดิศักดิ์ไม่ทราบคุณอดิศักดิ์ไปรู้จักตัวรถมายังไงเอ่ย
ได้ครับ จากอินเทอร์เน็ต YouTube
อ๋อแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับตอนที่ดูมันแล้วชอบมันยังไงบ้างครับ
ก็ ถูกต้องครับลุยโคลนได้อย่างดี
<laughs> ลุยโคลน
ครับ
อ๋อแสดงว่าก็มากะมาใช้ลุยลุยน้องลุยน้ำนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยเนาะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ครับอ๋อเอามาใช้งานอะไรบ้างครับคุณอดิศักดิ์ครับ
ก็ เกษตร
ครับ
แล้วก็ทำนาทำสวนครับ
ทำนาอ๋อ
สำหรับครอบครัว
อ๋อก็คือทำปลูก
ครับครับครับ
ทำนาในครอบครัวเราเนาะ
ใช่ครับ
เดินทางไปดูที่โรงงานมาด้วย
ถูกต้องครับถูกต้อง
<laughs> ครับผม
ไปเมื่อปีใหม่
อ๋อครับต้องขอบพระคุณมากเลยครับอะไรทำให้ตัดสินใจเลือกคันนี้ครับคุณอดิศักดิ์ถามนิดนึง
ปีใหม่ ครับ ก็ขนาดเล็ก
ครับ
กระทัดรัดเหมาะครอบครัว
ครับ
เหมาะสำหรับลุยนาหลุม
อืม อ๋อ
และทำเกษตรในพื้นที่ครอบครัว
ได้เลยครับ
แล้วก็ราคาประหยัด
ราคาประหยัดครับ
ผลิตโดยคนไทยด้วยครับ
โอ้
แน่
<laughs> ดีครับแล้วก็อุดหนุนคนไทยด้วยกันเนอะ
ครับครับ ถูกต้องครับ
ก็ยังไงผมกับทีมงานต้องขอบพระคุณอีกครั้งนะครับคุณอดิศักดิ์แล้วก็ยินดีมากๆที่มีโอกาสได้มาหาวันนี้นะครับ
ครับ ครับครับ ยินดีครับผมครับครับ
ขอให้คุณอดิศักดิ์สุขภาพแข็งแรงนะครับโชคดีร่ำรวยนะครับขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ